สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นการเดินทางจาก BTS หมอชิตนะครับ ไปยังบขส.หมอชิตนะครับ โดยการเดินข้าง สวนจตุจักรไปเด้อพี่น้อง แบบไม่ลัดเส้นทางนะแบบไม่ไปทางลัดที่ว่า ถนนกำแพงเพชร3นะครับ จาก ออตตีเอวายหรืออ๊อด ไทบ้านยางครับ เดินเดินครับพี่น้อง การเดินแบบนี้นะครับประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะครับที่ขึ้นไป ตัวนี้ถ้าเส้นทางลัดนะ 2 กิโลเมตรพี่น้อง ถ้าเราเดิน ผ่านสายนี่มีรถตู้ตรง จตุจักรด้วยนะครับ รถตู้ จะมีคิวตรงที่หมอชิตด้วยนะ เดินตาม ถนนกำแพงเพชรมานะครับ ก็ ข้าง สวนจตุจักรตลาดนัดสวนจตุจักรมานะครับ ข้างๆมานะครับ มามีรถตู้ ต่างๆครับ หลังจากที่ลง BTS ลงมานะครับ ถ้าจะไปหมอชิต2ก็ข้ามไปขึ้นฝั่งนู้นนะครับ มีรถเมล์ป้ายตรงบขส.หมอชิต ป้าย แต่ต้องเลยไปอีกป้ายหนึ่งนะครับ มีคนทำคลิปไว้อยู่นะ คลิปนี้ผมจะเดินแบบบ้านๆนะครับ ไม่เน้น เส้นทางแต่ผมจะดูรอบๆ คือหมายถึงดูวิวข้างทาง หมายถึงมันจะผ่านอะไรมั่งครับ ระยะทางประมาณสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าประมาณเกือบ 5 กิโลนะครับ ถ้าไปทางลัด 2 กิโลกว่าๆนี้ผมไปทาง เดินเดินครับ หนียางยางครับ ทางข้างบนก็เป็น BTS ไฟฟ้านะครับ เดินเลาะข้าง ตลาดนัดสวนจตุจักรมานะครับ สังเกตว่าช่วงนี้ยังมีคนเดินอยู่นะครับ คือผมอยากรู้นะครับ ผมก็ เพิ่งเคยเดินนะครับ ตรงนี้นะส่วนมากก็จะนั่งรถกัน มาถึงตรงนี้ก็เป็นแยก กำแพงเพชรนะครับ ฝั่งไปนู่นก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับ รถเมล์มาตัดมานะ ตอนนี้ถนนกำแพงเพชร2นะครับ เลี้ยวขวาไปนิดนึงนะครับ ถ้าเดินมาจาก BTS นะครับ สังเกตดูผู้คนเริ่มจะไม่เห็นตรงนี้แล้วนะครับ มองย้อนกลับไปดูนะครับ เลี้ยวมา กลับมาฝั่งนี้นะครับ ถนนโล่งถ้ากลางคืนไม่น่าจะเดินนะครับเดินไม่ได้นะครับไม่มีคนแน่นอนครับ ที่ผมเดินนี่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับ พี่น้อง3 นาทีกว่านะครับแล้วนะครับตามหลักเขาบอกว่าถ้าเดินลัดเส้นทางลัดไปประมาณ27 นาที ครึ่งชั่วโมงครับตีไปครึ่งชั่วโมง อันนี้ผม ถามว่าทำไมต้องเดินคืออยากรู้ครับ เป็นคนที่ชอบเดินด้วยครับ ถ้าไม่เหนื่อยนะ สังเกตมีคนเริ่มบางตาแล้วครับมาช่วง ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ถนนกำแพงเพชรอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมฝั่งด้านขวามือท่านผู้ชม ถนนกำแพงเพชร ฝั่งนี้ก็จะมามันก็เริ่มมีคนมันเป็นตลาด จตุจักรนะครับ นี่ครับถนนกำแพงเพชรอยู่นะครับ มาถึงตรงหัวมุมเนี่ย ครับถึงหัวโค้งตรงนี้ก็เลี้ยว ขวาครับตลาดนัดจตุจักรอยู่นะครับ
ขอโทษทีครับ
เราไม่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นนะครับแต่ให้ดูว่าป้าย ถนนกำแพงเพชร ครับ พอเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้นะแต่รถเลี้ยวขวาต้องอีกฝั่งตอนนี้ เป็นถนนกำแพงเพชร2นะครับ ป้าย ถนนกำแพงเพชร2แล้วครับตรงนี้ครับ เขียนกำแพงเพชร2นี่น่าจะไปถึงหมอชิตเลยนะครับ เลาะมาตรงนี้ก็เป็นที่ MRT กำแพงเพชร เขาบอกว่าถ้าจะมาขึ้น แล้วต่อรถไปสถานีเนี่ย MRT นี่ใกล้หมอชิตที่สุดนะครับ ก็นั่งรถไปประมาณ40 บาทหรือ 60ก็แล้วแต่คนนะครับ ทีนี้ผมเดินอ้อมมาตรงนั้นนะครับผมไม่ได้เดินลัดมานะครับผมไปก็เป็นมิก ฝั่งตรงนั้นเป็นห้างอะไรนะผมห้างนี่ครับเห็นนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก รถเมล์สายต่างๆก็ประมาณนี้นะถ้าท่านแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ 7796104 122อะไร ผมอาจจะพูดไม่ทันนะ แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกัน ครับป้ายรถเมล์ ตลาดนัดสวนจตุจักรฝั่ง ถนนกำแพงเพชร2นะครับ ไม่ใช่กำแพงเพชร1นะกำแพงเพชรก็ที่เดิน วนมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้มันสามารถทะลุเข้าไปได้นะทั้งหลังเลย ผมเลยเดินตามหลักต้องเดินตรงไปด้านนู้นนะครับตามนู้น อันนี้ผมเดินมาฝั่งนี้ถนนฝั่งตรง ซ้ายมือผมเดินข้ามถนนมา พอดีไปแดดมันไม่ส่องด้วยผมเลยเดินข้ามมาฝั่ง แล้วก็มองย้อนกลับไปฝั่งนู้นนะครับที่เดินมาเมื่อกี้ นู้นก็เป็นตลาดนัด สวนจตุจักร บอกตรงผมยังไม่เคยเข้าไปซื้อของนะครับ มาอยู่กรุงเทพนานแล้วแต่เห็นอยู่ครับมาเรื่อยผ่านเรื่อยๆอยู่ ผมไม่ได้เดินฝั่งนู้นนะฝั่ง ผมจะมาดูฝั่งที่เขาไม่ค่อยเดินกัน ก็มีของขายเหมือนกันนะแต่ก็ วันที่ไปเป็นวันอาทิตย์ที่2นะครับ ฝั่งนี้ ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับถ้าเลยห้างมาก็จะไม่มี ก็มีแต่พวกเรือตะวินพวก แม่ค้าบางจุด คลิปผมจะเป็นเกี่ยวกับการเดินแบบบ้านๆนะครับเดินแบบครับ เหมือนยางภาษาอีสานเป็นยางเมื่อก่อนผมทำลงเฉพาะช่อง อ๊อดไทบ้านนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะทำลงอ๊อด DIY นะครับด้วยครับเพราะเดี๋ยวนี้ ไอ DIY ผมก็เป็นช่างก็ไม่ค่อยได้ ซ่อมเท่าไหร่เพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีครับ จะลงแบบมีทั้งสองช่องเลยนะครับ มองไป นี่ครับก็มีของขายอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามกับ JJ มอมาเนี่ยนะครับเยื้องๆนะครับ ที่มอ มีไม้ของชั้นประดับ ตอนนี้ถ้าข้ามไปตรงนี้ก็ข้ามไป JJ มอนะครับข้างสะพานลอย ฝั่งตรงข้าม J มอนะครับที่ผมเดินเนี่ย JJ มอ ตัวนี้เป็นถนนกำแพงเพชร2อยู่นะครับฝั่ง ขาเข้าไปหมอชิต ฝั่งขาเข้าจาก ด้านในเมืองนะ จากนู้นมองไปก็เป็น จีมอ นี่ก็มีเครื่องจักสาน เครื่อง บ้านผมเรียกกระตาหน่อยกระตาสะพายอะไรกระตา ก็ มีหญ้าเทียมเลยนะครับฝั่งนี้นะตรงข้าม TJ มอนะครับ หญ้าเทียมดอกไม้เทียม นะครับ ที่ผมอาจจะโยกเยกหน่อยเด้อครับ มีเครื่องจักสานมี อุปกรณ์ เครื่องไม้ เครื่องใช้ในครัวเรือน เครื่องตกแต่งประดับ ถามว่าทำไมต้องเดินเลยคืออยากรู้เส้นทางแบบซอกซอยเลยนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดเน้นให้ละเอียดขนาด คืออยากรู้ว่าถ้าเราเดินมันจะประมาณ จะเหนื่อยไหมทำนองนั้นนะครับการ แวะกินของก่อนเดินทางต่อหรืออะไรก็ สะดวกไม่ได้ประหยัดค่ารถนะครับผมนั่งรถ BTS มาลงที่หมอชิตนะครับจากแถวตากสินนะ ตอนนี้ผมก็อยากมาเดินดูบางช่วง ผ่านปั๊ม ปตท.นี่ผมฝั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนมากเขาจะไม่เดินกันนะครับฝั่งนี้สังเกตจะไม่มีคนครับเริ่มไม่มีคนเดินแล้วนะครับแดดร้อนด้วยครับบ่ายสองบ่ายสามครับ นี่ครับมีป้ายครับ ถ้าเดินข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นสวนสมเด็จสิริกิติ์นะครับ รถมีบางคันจะมาวนกลับตรงนี้นะครับ ยูเทิร์น ไปหมอชิต2บางคันก็ไปยูเทิร์นอีกช่วงก่อนจะถึงเนี่ย มาจากฝั่ง รังสิต นี่ครับฝั่งซ้ายมือก็เป็น เก็บ หัวจักรพวกไอ้ของอะไรบางซื่อเขา ของเป็นการรถไฟเขานะครับพอเห็นดูป้ายก็น่าจะเป็นการรถไฟ คลิปนี้เป็นการที่เดินที่นานเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นหนุ่มสำหรับผมไม่นี่ขนาดอายุมากนะครับหลัก50ขึ้นไปแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องเดิน ผมว่าในชีวิตหนึ่งผมต้องไปเดินในกรุงเทพ ถ้าซอยไหนที่อยากจะเดินผมต้องเดิน แต่กลางวันนะครับกลางคืนไม่กล้าเดินนะ ขึ้นบ่กล้าเดินดอกครับยานครับ พูดไทยผสมอีสานแถวนี้ก็มีรถเมล์บางคำก็มาวนตรงนี้นะครับ มาจากหมอชิตก็มาวนกลับเข้าอู่ก็มีหรือไป หมอชิตนี่ครับ ตรงนี้ก็มีสายที่มาวนตรงนี้ตรงข้ามสวนสิริกิติ์นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ผมไม่ได้บอกสาย แคปหน้าจอแล้วอ่าน ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วถ้า ท่านรีบ ข้ามทางไอ้สะพานลอยก่อนจะถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามาตรงนี้มันจะไม่มีสะพานลอยแล้วนะครับ กว่าจะมีอีกทีก็ไปนู่น หมอชิต2นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่มี มันไม่เป็นบ้านคนครับ ไม่มีเป็นของ ที่ดิน ของหลวงของรถไฟเขานะครับ ก็เลยเป็นแค่ทางเดินเท้าธรรมดา
ชิด ซ้ายขึ้นสะพาน
ทางรถไฟเป็นที่ของการรถไฟนะครับ ก็ติดป้ายดูก็รู้ครับ สำหรับถ้าจะเดิน เล่นๆก็ต้องเดินฝั่งนู้นนะครับ มันจะมีเพราะว่ามันไม่ต้องข้ามอะไร ไปข้ามที่หมอชิตทีเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ผมเดินฝั่งนี้คืออยากรู้ไงครับ รถเมล์จะขึ้นทางด่วนก็มาดูตรงป้ายตรงนี้นะครับ รถส่วนตัวรถอะไรต่าง
เขาไม่เดินกันหรอก
ๆไม่มีครับเส้นทางบอก
แต่เราจะเดิน
สังเกตไหมเนี่ยมันจะไม่มีทางเดินได้แล้ว ผมต้อง รอรถข้ามเข้าไปถนนล็อกกลางแล้วต้องดูรถให้ดีนี่ครับ มันเบียดตรงนี้จะไม่มีที่เดินแล้วนะครับ ผมลองทำท่าจะแวบเข้าไปเบียดตรงนั้นน่ะ เดินไม่ได้ครับ ต้องเดินลงถนนมา ขึ้นล็อกกลางก่อน อันนี้ไม่ได้ว่า เกี่ยวกับใครนะครับ เพราะว่าผมเดินมาเองครับ ตามหลักไม่มีคนเดินหรอกมั้ง ยกเว้นพวกกวาดถนนมา มาถึงตัวนี้ก็มาติดเสานี่ก็ต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงฝั่งนู้นมันเดินไม่ได้ครับ ติดไปได้นิดนึง ถ้าไปทางนู้นมันก็ ไม่ไปตามถนน กำแพงเพชรนะครับ มันจะไปอีกเส้นหนึ่ง ขึ้นทางด่วน ก็มาข้ามตรงนี้อีกที สังเกตข้างหน้าจะมีร้านส้มตำนะ เราสังเกตตรงนั้นมีคนเดินอยู่แสดงว่าเราต้องไปฝั่งนั้นนะ แท็กซี่มาจอดทานกันสงสัยขาประจำ ครับไปราชพฤกษ์ กาญจนาภิเษกครับตอนนี้ขึ้นทางด่วนแล้ว ครับอยู่ใต้ ทางด่วนข้างบนน่าจะเป็นทางด่วน ศรีรัตน์หรือเปล่าครับน่าจะใช่นะ ก็ไม่ได้ค่อยขับรถเลย ขับไม่เป็นด้วย ตรงนั้นมองย้อนกลับไป ตอนนี้ถนนกำแพงเพชร2นะครับกลับมา
อะไรครับ
ขึ้นรถเมล์ไปรังสิตอ่ะแถวนี้มีไหม
ตรงนี้แล้ว ที่ผมตัดคลิปตอนที่เดินผ่าน
ตรงนี้ไม่มีเหรอ
น่ะเห็นล่ะ
ตรงอู่
มีแต่รถตู้
เขาบอกว่าให้ไปขึ้นหน้าสวนน่ะ
จะมาดู ช่วงนี้จะฟังจากผู้
รถตู้ตรงนั้น
ใช่หน้าสวนมีรถตู้อย่างเดียว
ตู้อย่างเดียว
ใช่รถตู้มันก็ผ่านรังสิตดอนเมืองเนาะ
รถตู้ รถตู้ตรงนั้น
นี่มากับหนูเนี่ย
นี่คนนี้เขาอยู่แถบนี้ผมก็
หนูว่าจะไปรถทะเลมันก็ผ่านดอนรังสิตดอนเมือง
แต่นี้มันไม่ค่อยมีหรอกผมเดินถ่ายคลิปมา
มี
ยังไม่เห็นมีเลย
หนูบอกว่าไม่มีก็ไม่มี
ก็มีคนเขา ตรงนี้แหละเขาบอกมาว่ามันจะมีรถเมล์แต่ต้องขึ้นหน้าสวนนะ
หน้าสวนอะไรนะ
หน้าสวนนี้แหละหน้าสวนนี้
ส วนสิริกิติ์เหรอ
หน้าสวนนี้
มันจะขึ้นยังไงพี่ก็ดูเขาไม่จอดให้พี่หรอก
สวนสิริกิติ์ก็ต้องเดินไปอีกไกลนะ ที่อู่นี่ไม่มีเลยใช่ไหม
เมื่อกี้มีป้าคนหนึ่งแกถาม
ที่อู่นี่ไม่มีป้าย
รถเมล์ที่จะไปรังสิต คนที่อยู่คนนี้เป็นคนเสื้อขาวคนนี้เขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีนะแต่อีกมีคนบางคนก็ดันไปบอกแกว่า ต้องไปขึ้นที่สวนสวนอะไรก็ไม่บอกนะครับสวนสิริกิติ์ผมเดินมาผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ได้ ไม่เห็นผมเห็นแต่อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ แต่ถ้าเดินไปก็ ใครครับใครพอมีทราบว่าใกล้ๆ หมอชิตนี่มีรถไปรังสิตโดยที่ไม่ต้องขึ้นรถเมล์โดยที่ไม่ได้ขึ้นรถบขส.หรือรถอะไรนะรถตู้นะครับเรามีรถเมล์ไหม คนป้าเขาถามผมก็ไม่ทราบ ไม่ได้อยู่แถบนี้ด้วยนะผมก็เลย แต่เขาบอกว่า คนแถบนี้ดันบอกเขาไปขึ้นที่สวน แล้วดันไม่บอกว่าสวนอะไรด้วยนะครับ ถ้าสวนจตุจักรนั้นมันจะมีแน่นอนครับแต่ต้องไปอีกฝั่งที่ผมเดินมาไกลๆแต่ต้องเดินลัดนะ2 กิโลครับ หรือนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ครับแต่ คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมก็ เข้าใจนะครับบางทีนี่แหละ การเอา อะไรไปบางทีรถเมล์เหมือนกับย้ายหัวลำโพงไปครับ รถเมล์ที่จะเข้า
เปล่าครับถ่ายคลิปครับ
ด้านหน้าไม่ค่อยมีอยู่ครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเดินมาเข้าไปมันเดินลำบากนะ บางที ที่มันถามผมว่าผมไลฟ์สดเลยบันทึก ภาพคลิปครับบอก อันนี้ตรงเมื่อกี้กล้องแวนไปเมื่อกี้เป็นอู่รถเมล์นะครับอู่รถเมล์เอา ข้าง หมอชิตนะครับถึงหมดแล้วนะหมอชิตเมื่อกี้ผมขึ้นบนทางลอยมาสะพานลอยครับ สะพานลอยมา ตอนนี้ผมจะเดินข้ามไปฝั่งรถตู้นะครับ สะพานลอยนี้สะพานลอยแรก ด้านสวน ไม่ได้ตรงหน้าหมอชิตนะตัวนี้สะพานลอยแรกตรงด้าน ถัดมาจากหมอชิตใกล้ๆอู่รถเมล์ พอลงตรงนี้ท่านต้องระวังนะครับผมสังเกตดูว่าบันไดมันจะ slope ไปด้านล่างเหมือนกับทำไม่ได้สัดส่วนนะครับ ติหน่อยหนึ่งนะครับมีบันไดตรงนี้แหละ เหมือนกับมัน ปั้นผมเรียกมัน slope มันจะลื่นลงไปข้างล่าง
ป้ายายคนนั้นไม่กล้าไม่เดินตามมาเลยไปไหน
ถ้าไม่จับราว
ไม่แกะ เออ แกก็ไม่เชื่อเรา
ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้า คิวรถตู้ จตุจักรกันครับ บริษัทขนส่งรถตู้จำกัดนะครับตรงนี้ เขตจตุจักร ผมมาตรงนี้ผมไม่ยกมือไหว้ผมเห็นศาลไม่ได้นะยกมือไหว้สาธุสาธุ เดินมาหอบเลยผมหาซื้อน้ำที่เซเว่นหน่อย ที่จริงมันก็มีซื้อจากข้างทางแหละครับแต่ก็อาศัยหลบแอร์ด้วย นะครับถ้าเข้ามาก็ขึ้นมาตรงบันไดนี้นะครับ ทีนี้ผมเดินเลยเข้าไปใน รถตู้ก่อน ถ้ามาจาก รถตู้ผมก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับแต่เคยมาอยู่นะครับแต่ไม่เคยขึ้น เพราะส่วนมากผมขึ้นรถไฟนะอยู่บ้านใกล้บ้านแฟนใกล้บ้านผมด้วย ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับสะดวกทางไหน คือไกลในที่หมายถึงไกลที่ทำงานแล้วก็ไกลบ้านไปถ้ารถไฟมันก็อยู่ ใกล้ผม ดูไว้หน้าคนแก่นะครับ กับอ๊อด DIY นะครับ ก่อนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ลืมแล้วครับ ทำเกี่ยวกับความบันเทิงหมอลำ หมอลำในที่นี้มันชอบหมอลำนะครับไม่ใช่เป็นนักร้องนะ ให้ฟังเฉยๆครับ นะครับตาตาผู้เฒ่า อายุหลักห้าแล้วนะครับ ไม่ได้โม้ครับพูดจริง หลังจากซื้อของเสร็จก็จะเดินย้อนออกมานะครับ ที่เมื่อกี้จินน้าไม่ได้ถ่ายให้ดู ที่หลงเข้าไปดูรถตู้หน่อยหนึ่งลืมถ่ายให้เขาเลย คลิปนี้ยาวมากนะครับ ประมาณ 24 นาทีนะครับ ผม 24 กว่าครึ่ง เดินเลาะออกมาแล้วครับ อาจจะงงๆหน่อยนะผมไม่ได้บอกประตูนั่นประตูนี่ท่านสังเกตเอาก็แล้วกัน คิวรถตู้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบขส.หมอชิต2นะครับ ก็แค่นั้นครับให้ท่านสังเกต ส่วนท่านจะไปบ้านไหนก็ไปสอบถามเอา ไปจังหวัดไหน ครับเดินออกมาแล้วครับ ลงบันไดลงมา สถานีเดินรถบริษัทขนส่ง สารขนาดเล็กนะครับ จตุจักรนะครับ อันนี้ผมจะเดินไปด้านที่สะพานลอยตรงหน้า หมอชิต2โดยตรงเลยนะครับ ทีนี้ก็เดินจากตรงนั้นมานะครับ เมื่อกี้เนี่ย นี่ครับเดินที่หันไป ครับ ถ้าวนกลับตรงนี้ก็ไปรังสิตนะครับ ทางด่วนบางนาก็ไปจะขึ้นตรงนี้แถบนี้ได้ แต่เรื่องรถยนต์นะไม่ต้องห่วงครับ มันมีไฟทุกที่แหละแต่คนนะถ้าเดินนะลำบากอย่าง เดินมาตรงนี้ก็ให้ข้ามทางม้าลายตรงนี้แล้วก็ ขึ้นสะพานลอยครับ คลิปนี้ผมก็เคยทำไปนะครับ ขึ้นสะพานลอยพยายามชิดขวานะครับ ก็มีคนหลงสด ตอนนี้ตรงด้านหน้าคือหมอชิต2นะครับบขส.นะครับ ลงไปก็เดินเข้าไปเลยครับ ส่วนถ้าท่านเลื่อนก็เลี้ยวก่อนจะถึงนี่นะครับ ฝั่งที่ผมเดินมาก็คือฝั่งนี้แหละ แต่เพียงแต่ว่ามันอีก